หรือโทรศัพท์สายด่วน 1690 ขอบคุณค่ะ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่รักอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่กับผมสมพาน สัจวันนะครับ เดี๋ยววันนี้ เรามาดูบรรยากาศของสถานีรถไฟกรุงเทพครับ วันที่ 14 มิถุนายน 2564 ตอนนี้ไฟดับนะครับประมาณ 9 นาฬิกา ที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะเดี๋ยววันนี้พามาดูบรรยากาศทั่วไปครับ ว่าจะมีผู้โดยสาร ที่จะเดินทางด้วยรถไฟ มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับวันที่ 14 เดือนมิถุนายน กับช่วงเทศกาลโควิดนี่แหละครับ ที่ยัง ระบาดกันอยู่นะวัคซีนก็ ยังฉีดได้ไม่เยอะครับ ไฟดับครับตอนนี้ เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชม ว่าสถานีรถไฟกรุงเทพเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้นี่ครับตู้ ATM ดับหมดนะครับ แต่ระบบขายตั๋ว
รถชนที่378จากหัวตะเข้
ยังสามารถใช้ได้นะ
กำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ 5 ทางนอกปลายทางขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับ ดับไม่นานแก้ไขเรียบร้อย พาเพื่อนๆมาชมเดี๋ยววันนี้เราลองเดินทางกัน กับขบวน 367 กรุงเทพฉะเชิงเทราครับกรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรา นี่ เดี๋ยวผมจะลองเดินทางพาเพื่อนๆดูบรรยากาศการเดินทางด้วยในวันนี้ ด้านในนะผู้โดยสารก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เนื่องจากรถไฟทางไกลก็ยังมีน้อยนะครับในช่วงนี้ ทางการรถไฟได้ งดเดินหลายขบวน นี่ขบวน 367 เดี๋ยวเราจะ ลองเดินทางกันดูบรรยากาศการเดินทางกันด้วยสัก หน่อยนะครับไปชุมทางฉะเชิงเทรากัน แต่วันนี้ไม่ได้รีวิวนะแค่ให้ดูบรรยากาศการเดินทางนะครับว่า ผู้โดยสารบนขบวนรถจะมีมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับเส้นทางสายตะวันออก นี่รถก็จอดรอเราอยู่นะ ออกเดินทาง 10:10 น.นะครับ สำหรับขบวน 367 นี่เป็นรถรุ่นใหม่ ที่การรถไฟได้ปรับปรุงมาเป็นรถนอนปรับอากาศชั้น 2 ครับ สวยงามสีสันสดใส เดี๋ยวมีโอกาสเรา จะเดินทางกับรถรุ่นนี้กัน แต่วันนี้ ให้ดูที่จอดเทียบอยู่ชานชาลาเฉยๆนะครับชานชาลาที่ 7 แต่เราจะเดินทางกับ 367 รถธรรมดาครับ ไปดูบรรยากาศการเดินทางบนขบวนรถสักเล็กน้อย นี่367เราเดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถกันครับ ใกล้ได้เวลารถออกแล้ว นี่ครับเราขึ้นมาบนขบวนรถเรียบร้อย นี่เป็นบรรยากาศบน ขบวน367นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีผู้โดยสารเลยผมก็ เหมาตู้คนเดียว <laughs> เดี๋ยวก็คงจะมีผู้โดยสารท่านอื่นขึ้นมานะ บางท่านอาจจะ เห็นเบาะไปปรับอีกด้านหนึ่งเราสามารถปรับได้นะครับสำหรับเบาะแบบนี้ ว่าเราจะนั่งหันหน้าไปทางด้านไหนนะเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูอีกทีครับนี่ครับดันมา ก็จะสามารถนั่งได้อีกฝั่งหนึ่งนะสำหรับเบาะ ขบวน367เดี๋ยวเราออกเดินทางนะครับ ผู้โดยสารก็น้อยมากนะครับสำหรับวันนี้ ที่รอเดินทาง อยู่ใน ชานชาลานะครับสำหรับสถานีรถไฟกรุงเทพ เดี๋ยววันนี้พาดูบรรยากาศการเดินทางสักเล็กน้อยครับก่อนที่จะลากันไปนะครับ เดี๋ยวรถออกแล้วครับ ใกล้เวลารถออกแล้วนี่ด้านในก็มีพัดลม นะสำหรับเราไม่ได้ปรับอากาศนะครับ นี่ตัวเดินทางผมขบวน367กรุงเทพปลายทางชุมทางฉะเชิงเทราวันที่14นะครับ รถออก 10:10 น.ถึง 11:45 น.เดินทางชั่วโมงกว่าๆครับ กับระยะทาง61กิโลเมตรค่าโดยสาร13บาท เป็นรถธรรมดานะออกเดินทางกันครับ วันนี้ไม่ได้รีวิวนะเพียงแต่พาชมบรรยากาศการเดินทางสักเล็กน้อยครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นว่า ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ผู้โดยสารใช้บริการรถไฟมากน้อยแค่ไหนครับ ตอนนี้เป็นช่วงกลางวันนะผู้โดยสารก็อาจจะน้อยนิดนึง ไม่เหมือนช่วงเวลาเร่งด่วนที่ผู้โดยสาร เดินทางไปทำงานแล้วก็เลิกงานนะ ที่สถานีรถไฟกรุงเทพก็มีการปรับปรุงทางด้วยครับสำหรับช่วงนี้ เดินทางกันครับ ขบวน367ออกเดินทาง 10:10 น.ตรงเวลาครับ ก็น่าจะถึงปลายทางตรงเวลาด้วยนะเพราะว่า สายตะวันออกส่วนมากก็จะเป็นทางคู่ครับ แล้วก็เดินทางไม่ไกลด้วยประมาณ61กิโลเมตร กรุงเทพถึงชุมทางฉะเชิงเทรานี่เอง เรากำลังออกจากย่านสถานีกรุงเทพนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราจะถึงสถานีรถไฟมักกะสัน พอดีผมนั่งท้ายนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ได้เห็น ผู้โดยสารว่าขึ้นลงเยอะแค่ไหนนู่นอยู่ข้างหน้านู่น ขบวน367ก็วันนี้พ่วงมาหลายตู้ก็เลยยาวนิดนึงครับ ผมก็นั่งท้ายๆเลยตู้เกือบสุดท้ายเลย สถานีมักกะสันครับ สถานีรถไฟคลองตัน ผู้โดยสารขึ้นลงเรียบร้อยเราก็ออกเดินทางกันต่อครับ แต่วันนี้ผมไปถึงชุมทางฉะเชิงเทรานะแต่ว่า เดี๋ยวจะตัดคลิปออกก่อนนะครับเพราะว่า ไม่ได้รีวิวนะครับพาดูบรรยากาศการเดินทาง แล้วก็ดูสถานีรถไฟกรุงเทพ ในช่วงนี้เฉยๆนะครับช่วงเทศกาลโควิดนี่แหละ นี่ครับบรรยากาศบนขบวนรถนะขบวน367ในวันนี้ ผู้โดยสารก็ไม่เยอะครับ นี่เดี๋ยวพาเดินไปตู้ด้านหน้าครับ เป็นตู้โดยสารแบบนี้นะ สำหรับขบวน367กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทราในวันนี้ครับ ผู้โดยสารก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนี้ผู้โดยสารนี่แหละครับ เดี๋ยวเดินดู บรรยากาศบนขบวนรถ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นนะครับว่า วันนี้มีผู้โดยสารเดินทางไปชุมทางฉะเชิงเทรา ในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 มากหรือน้อยแค่ไหนครับให้ดูเห็นเลยนะครับ ว่าช่วงนี้ผู้โดยสารก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเดินทางต่อนะ แต่วันนี้จะลาเพื่อนๆพี่ๆที่นี่เลยนะครับ เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ